ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามา ดูระบบน้ำวนในบ่อกุ้งฝอยกันนะครับ จากตอนแรกที่ผมไม่ได้ใส่ออกซิเจน แล้วก็ไม่มีระบบน้ำวนนะครับ หลังจากที่มีกุ้ง จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ออกซิเจนในน้ำก็เริ่มที่จะ น้อยนะครับ ผมก็สังเกตได้จาก ช่วงกลางคืนนะครับ มาส่องดู กุ้งเขามีการลอยตัวขึ้นมาเกาะตามแหนแดงเยอะนะครับไม่ได้อยู่ ข้างล่างตรงพื้นผ้ายางนะครับ บ่งบอกถึงการขาดออกซิเจนในน้ำนะครับ ก็เลยต้องเพิ่มออกซิเจน แล้วก็ มีปั๊มตัวเล็ก1ตัวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นระบบไฟฟ้าบ้านอยู่นะครับ แล้วก็ ตัวปั๊มออกซิเจนก็จะเป็น แผงโซลาร์เซลล์แผงเล็กนะครับ อนาคตก็กำลังจะปรับเปลี่ยนเป็น ระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็ปั๊ม 12 โวลต์นะครับผม ไม่แน่ใจว่ามองเห็นตัวกุ้งไหมนะครับ ครับไว้เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายตัวกุ้งให้ดูช่วงกลางคืนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะใช้ ไฟล่อให้ตัวกุ้งมันมาเล่นแสงนะครับ แล้วก็ให้อาหาร ครับก็ มาดูตัวกุ้งกันนะครับ ตอน ไม่ค่อย มองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันจะเล่นอยู่ ตรงพื้นของผ้ายางนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายให้ดูตอนที่เขาเล่นน้ำตอนกลางคืนนะครับผม ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่า ก็มีบางส่วนที่ผมจับมาจากธรรมชาติ แล้วก็บางส่วนที่เขา ออกลูกใหญ่ โตอยู่ในอ่างนะครับ มีคละกันไปนะครับ มีทั้ง ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับ หลังจากที่ผมเคย ขายและลงคลิปไปให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชม อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูครับ ยุงกัดครับยุงกัดต้องขออภัยด้วยครับผม แล้วก็ เรื่องของน้ำ ตั้งแต่เลี้ยงมาผมยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำนะครับ ในอ่างนี้ มีแต่ปรับสภาพน้ำแล้วก็ ใส่เกลือเม็ดครับ ฆ่าเชื้อนิดหน่อย มีเพิ่มน้ำนิดหน่อย หลังจากที่เขา แห้งไปนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ช่วงหน้าแล้ง ก็มีการระเหยแห้งไว้บ้าง ก็ใช้แบบเติมเอานะครับ ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ากุ้งเขาก็จะ นอกน้ำง่ายนะครับ ไม่อยากไป รบกวนเขามากมาย ก็มีเยอะนะครับ มีเยอะ ใครสนใจก็ เม้นมาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวไปดูระบบ มอเตอร์น้ำวนของผมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นออกซิเจนนะครับ แต่ใช้ประมาณ2หัวนะครับผมมีตรงนี้หนึ่ง แล้วก็อยู่ใน ผักตบชวาตรงนั้นอีกหนึ่งนะครับ แต่เป็นออกซิเจนตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ระบบน้ำวนนะครับ ก็ ทำไว้ ชั่วคราวก่อนนะครับ ยังไม่ได้ เอาจริงเอาจัง เพราะว่าเดี๋ยวต้องปรับเปลี่ยนเป็นแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่ จะประหยัดพลังงานในบ้านนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ใช้เป็นจำเป็นไปก่อนนะครับ เพราะว่ากุ้งเขาขาดอากาศขาดออกซิเจนในน้ำ นี่ครับก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ แต่ว่าตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็เพิ่มออกซิเจนในน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำหมุนเวียนตลอดเวลานะครับ เพื่อที่ กุ้งเขาจะได้มีการตื่นตัว แล้วก็มีออกซิเจนในน้ำพอนะครับ ก็จากที่ผมได้เพิ่มออกซิเจน แล้วก็ทำน้ำวนให้เขา ก็สังเกตดูอาการก็ เริ่มกินอาหารเยอะมากขึ้นนะครับ จากที่เขาขาดออกซิเจนเขาก็ไม่ค่อยกินอาหาร ตอนนี้โปรยอาหารลงไปก็คือ จับแล้วก็พาหนีหายกันไปเลยนะครับผม ครับก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผม ไว้มีโอกาสว่างๆเดี๋ยวจะมา <coughs> ดักให้ดูนะครับ ว่าในบ่อมีเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ